จากวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะทุกคน กับเป็นมื้อที่คุณแม่แพรวพราวแสงทองได้มีการจัด เหมือนว่าเป็นจัดกลุ่มปิดนะคะ อยู่ที่ยโสธรบ้านหินเหล็กไฟนะคะ อยู่เป็นงานวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ พี่น้องก็ได้มีโมเมนต์อะไรโมเมนต์กับทางพระเอกซันนะคะ เป็นยังไงพี่น้องน่ารักบ่ ไม่ว่าจะเป็นการนอนซบไหล่นะคะ การคอนเสิร์ต การแสดงนะคะ ต่างๆ นานาที่ FC หลายๆ คนเห็นแล้วก็ฮีลใจมากๆ เลยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องเจอนะคะก็คือคอมเมนต์นะคะ ที่เขาเรียกว่ายังไงล่ะ คนที่ไม่เข้าใจนะคะ ชอบคอมเมนต์แขวะ คอมเมนต์แซะนะคะ พี่น้อง เราขอออกมา เขาเรียกว่าไม่เชิงปกป้องหรอก เขาเรียกว่าเชิงไงล่ะ อธิบายก็แล้วกันว่า อย่าสะยึดติดกับอดีต อย่าสะยึดติดกับแค่เนื้อเพลงจนเกินไปค่ะพี่น้อง อย่าสะยึดติดกับแค่แบบว่า เขามีลูกแล้ว หรือยึดติดคำว่า เขาเคยทำอะไรกับอดีตประมาณเนี้ย เพราะว่ามันก็ปีกว่าแล้วเนาะทุกคน มันก็ปีกว่าแล้ว ก่อนหน้านี้ทางคุณแม่แพรวพราวก็ได้มีการออกมาโพสต์เนี่ย อยู่ในโปรไฟล์ของเจ้าของนั่นแหละค่ะพี่น้อง สิพาไปย้ำฟังอีกรอบสำหรับคำพูดที่คุณแม่แพรวพราวได้พูดนะคะ อยู่โปรไฟล์ของตนเองนั่นแหละ ในการเปลี่ยนโปรไฟล์ในวันที่ วันพฤหัสที่ผ่านมา วันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นไวรัลเลยสำหรับแคปชั่นนี้ บ่ว่าจะเป็นสำนักข่าวสำนักใดก็เอาไปลง คุณแม่แพรวพราวนะคะ ได้มีการเว้าถึงนี่แหละ ประมาณว่าจำไว้นะ จำไว้นะ ผู้หญิงที่เข้มแข็งจะเปลี่ยนความเจ็บปวดของเธอให้กลายเป็นพลังเสมอ ทุกความเจ็บปวดล้วนทำให้เราเติบโต อย่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาเลยนะคะ เวลาที่เหลือทำให้มีความสุขดีกว่า ความดีเราจะมีค่าถ้าใช้ได้ถูกที่และถูกเวลาและถูกคน แพรวเชื่อเสมอว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมโลกจะพาใครสักคนมาเจอเราเอง เพราะเราต่างมีความพิเศษในแบบของเรา โดยที่ไม่ต้องพยายามให้เหมือนใคร 1 ปีที่แล้วกับเรื่องราวซ้ำๆเดิมๆ เหนื่อยมาเยอะมาก อดทนเข้มแข็ง ต่อสู้กับสิ่งที่ต้องเจอนะคะ จนไม่คิดว่าตัวเองจะยืนขึ้นมาได้ แต่ต้องลุกขึ้นมาขณะที่บาดแผลนั้นเต็มตัว ขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ทำให้เราเข้มแข็ง เราเลือกที่จะเงียบเพราะคำว่าแม่ของลูก แต่อดทนมันย่อมมีขีดจำกัดเสมอ แต่ช่างเถอะ ทุกวันนี้เราโฟกัสปัจจุบัน งาน เลี้ยงครอบครัว และมีความสุขกับคนที่รักเราและก็เรารักก็พอ ดีใจกับตัวเองให้มากๆ เป็นคนที่เกิดมาชีวิตมันไม่แน่นอน รู้แค่ว่าเกิดมาวันไหนแต่ไม่รู้วันตาย ไม่มีใครอยู่ถึงพันปี ทุกวันนี้ ทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีคุณค่าที่สุด ความสุขอยู่ที่ไหนจงนำพาตัวเองไปสู่จุดจุดนั้น ความรับผิดชอบต่อตนเองและหน้าที่นะคะ ไม่เป็นภาระของใครประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนี้ขอเริ่มต้นใหม่ ต่อไปนี้ขอเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่คิดดีทำดี สิ่งที่ผิดพลาดนำมาเป็นบทเรียนและแก้ไข และทุกคนบนโลกนะคะ ไม่มีใครดี 100%นะคะเขาก็บอกแบบนี้นะ สิ่งที่กำลังจะมาถึงย่อมดีกว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วเสมอ นี่คือคำพูดของคุณแม่แพรวพราว แล้วทำไมสาวเนยถึงเอาแคปชั่นนี้มาโยงใส่กับประเด็นนี้ เพราะว่า อยากให้เข้าใจคุณแม่แพรวพราวเยอะๆ แล้วดราม่านี้นะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ไม่เรียกว่าดราม่าแล้วกัน เรียกว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะทุกคน เป็นคลิปที่ทางคุณแม่แพรวพราวร้องเพลง มันเปิดเสียงไม่ได้นะ แต่คนที่ดูแล้วจะพอจะรู้เพลงที่มันร้องว่า หาใหม่ประมาณนี้นะคะ ประมาณว่าเรื่องหลายๆผัวเนี่ยแหละผู้หญิงร้อยผัวอะไรประมาณนี้เนี่ยทุกคน คนก็ตั้งคำถามว่าใครเป็นคนเลือกเพลงนี้ให้เธอ ผู้ใดเลือกเพลงนี้โอ้ขออภัยนะคะไม่โฟกัส ใครเลือกเพลงนี้ให้นะคะ เพราะว่า อยากให้โฟกัส ความแบบว่า อย่าไปโฟกัสเนื้อเพลงไหมพี่น้องคันโฟกัสเนื้อเพลงนี่คงอยู่บ่เป็นสุขอะสมัยนี้เนื้อเพลงมันสองแง่สองง่ามอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอโพสต์นี้ออกไปก็มีคนบอกว่าเนี่ย ถ้าผู้ชายมันดีคงไม่ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้แรงเกินไปขอไม่อ่านนะคะ คนบอกว่านี่คนเก่าดีที่สุดและ คิดเหรือว่าคนใหม่ มันจะดี เอาเพลงนี้มาร้องเดี๋ยวก็เจอดราม่าอีก คนเก่าไม่ผิดหรอ อย่าผิดประเด็นแค่เรื่องเพลง คนก็บอกแบบนี้นะคะ คนก็ประมาณว่า อย่าพอเอามาลงอ่ะเป็นประเด็นอีกเพลงนี้เนาะ เขาเดี๋ยวสาวเนยจะไล่คอมเมนต์ให้ดูก็แล้วกันนะคะ พี่น้องอาจจะอ่านไม่ได้ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกคนก็ไล่ฟังเอาเองนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ย คุณแม่แพรวพราวนี่เอาเพลงนี้นี่ มาร้องประจานตัวเองให้ลูกเห็นตั้งสองคนสงสารนางเนาะ คือบางคนก็ตีประเด็นนะว่าคุณแม่แพรวพราวเอาเพลงนี้มาร้องประจานตัวเองหรอ เพลงที่มันร้องเนี่ยต่อให้มีร้อยผัวแต่ผู้ชายมันชั่วก็ยังหาไม่ยังบอกว่านี่ค่ะพี่น้องจำเนื้อเพลงไม่ค่อยได้ มันก็เป็นกระแสออกมาเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่า พันๆคอมเมนต์เลยนะคะ ทุกคนในคลิปเนี้ย เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง หลายอีหลีค่ะพี่น้องคอมเมนต์เป็นพันนะคะ ซึ่ง เขาเรียกว่าแล้วถ้าผู้หญิงอ่ะบางคนก็บอกว่าถ้าผู้หญิงชั่วล่ะทำยังไงโอ้คอมเมนต์นี้ก็ดูเดือดเหมือนกันสิอ่านให้ฟังค่ะและถ้าผู้หญิงมันชั่วล่ะคะต้องทำยังไงต้องร้องยังไงพูดถึงตามเนื้อเพลงโดยไม่รวมว่าผู้หญิงหรือผู้ชายมันก็มีดีอย่ามาโทษแต่คนอื่นถ้าตัวเราก่อเรื่องขึ้นมาเองปัญหาก็จะไม่ตามมา คนก็ว่าอย่าอินเยอะมันก็แค่เนื้อเพลงถ้าพูดถึงโดยรวมนะคะ ถึงเพลงก็คือความคิดเห็นเนาะทุกคนเพราะเพลงนี้มันก็ไปแนวแบบว่าผู้หญิงหลายหลายหลัวทุกคนหลายผัวแล้วก็อันนี้พูดถึงโดยรวมนะคะทำให้คนเข้าใจผิดทำไมนะคะมันก็เป็นประเด็นออกมาเนาะซึ่งร้องเพลงเนี้ยร้องให้ถูกทางหน่อยนะคะคนก็บอกแบบเนี้ยอย่าไปร้องด่าตัวเองคุณพูดแบบเนี้ยถ้าเธอดีอยู่แล้วนะคะเธอน่ะเป็นคนอันนั้นเขาเองนะคะเธอออกมายอมรับบ้างนะถึงประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะคะร้องเพลงด่าตัวเองศีลข้อ3ท่องได้อยู่บ่ทำตัวเองให้ดีก่อนไผบ่เคยถูกนอกใจบ่ฮู้ดอกว่ามันเจ็บส่ำใดผยบต้องแกะเพลงด่วนเลยเมียจุดจุดจุดต้องร้องแบบไหนเห็นไหมทุกคนโอ้โหเดี๋ยวจะเลื่อนคอมเมนต์ให้ฟังเอาแล้วกันนะคะซึ่งมันก็กลายเป็นประเด็นนี้แหละทำให้ทัวร์ไปลงนะคุณแม่แพรวพราวเลยฝากไว้ด้วยนะคะว่าทุกวันนี้คุณแม่แพรวพราวก็เจอหนักอยู่นะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเจอหนักนะคะพี่น้องแม้จะผ่านมาเป็นปีแล้วก็ยังมีคนคอยนะคะมันก็เป็นเรื่องที่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าทำอะไรก็ไม่ดีถึงจะเริ่มต้นใหม่ก็เอ่ยนะคะถึงจะออกมาพูดอธิบายโพสต์ทุกอย่างก็เอ่ยว่าสิ่งที่มันผิดพลาดพร้อมแก้ไขเนี่ยก็เอ่ยแต่คนก็ยังมาโยงประเด็นแล้วขอถามในฐานะเนาะความเป็นผู้หญิงนะทุกคนอนาคตนะคะคุณแม่แพรวพราวจะไม่มีสิทธิ์ที่จะมีแฟนใหม่หรือว่าสามีใหม่เลยใช่ไหมนะคะคือถ้ามีก็พร้อมที่จะเหยียบแล้วใครที่จะเข้ามาเป็นแฟนใหม่สามีใหม่เนี่ยอาจจะโดนพ่วงดราม่าไปด้วยทุกคนนี่คือประเด็นเลยจริงๆอย่ามันผ่านมาแล้วอะไรก็ให้มันผ่านไปนะคะเรื่องผิดก็ว่าผิดนะคะแต่เรื่องบางเรื่องนะคะก็เบาๆเพลาๆลงบ้างนะคะสงสารเขาเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูแลครอบครัวดูแลวงแล้วก็ดูแลลูกแค่นั้นเองนะคะอย่าสับเพิ่มแบบว่าหลายๆอย่างจะจับประเด็นหลายให้แยกแยะว่ามันคือการแสดงให้แยกแยะว่าเอ้ยสิ่งที่ทำนี่คือการแสดงแค่นั้นเลยอย่าเพิ่งมาตัดสินใจว่ามันคือแบบว่าการประจานตัวเองการด่าตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเขาคิดว่ามันเป็นการประจานตัวเองเขาคงไม่เลือกเพลงนี้มาร้องหรอกเนาะอยากฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีประเด็นเพียงเท่านี้นะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ